And hey, and can you do this for me? Hey, ช่วยกัน เฮ้ยทำมาหากินขาช่วยกันนะครับ Hey, alright. This is love now. Hit the track. Wow, okay. Are you guys feeling good still? Oh, it's here. Yo, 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 ส่งเสียงหน่อยเลยขอบคุณค่ะ
เรื่องจากของฉันก็ชัดจะเป็นหัว เพียงคุณจะเป็นเลยเป็นแม่ในเรื่องที่ไม่สำคัญเธอทำมันทำให้ฉัน อ้าวที่เล่นแบบนี้มันเป็น และฉันเริ่มสับสนแล้วฉันว่าอ้าวเป็นเพื่อนกันปะ ไม่อยากจะไม่คิดอะไรเพียงแค่คุณทิ้งเวลาที่อยู่ใกล้ฉันมากไป รู้ตัวจริงๆใจมีแต่คำถามมากมายเธอจะไว้บอกฉันที่จะได้ไหม ใจฉันเป็นแค่เล่นอย่าเล่น วันนี้อยากเธอแค่เล่นไม่เกินเส้นไปเธอรักไม่อยู่ที่ฉัน ว่าที่ฉัน จะอยู่ที่เดียวกัน หยุดเล่น พอมัน แห้ง มันแห้งก็เอาแต่นอนร้องไห้ ร้องไห้ทุกวันแต่ก็เขาทิ้งไปเสียใจ ได้แต่คืนน้ำตาเก็บไปไม่ได้ก็ให้เอามันเลยแห้งอยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วแล้วจะเริ่มต้นใหม่ เอามาใหม่อีกแก้วแล้วพอไปขอแห้ง ก็เลยมาตื้อสักที ให้เลือกผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี เอาหักอย่างเดียวเอามา อีกรอบอารมณ์ไม่ดีกันใช่ปะ อารมณ์บ่จอยก็เลยมาตื้อสักที ให้เลือกผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างเดียวความรักมันตื้อ ความรักของฉันมันไม่ผิดหวัง อยากมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากให้เธอได้คุย ทุกคนชูมือขึ้นมา โอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมา วันนี้พาลูกมาส่งเข้าโรงเรียน เราตัวไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลองพูดดู เมื่อลองพูดดู ไม่ดูบ้างไม่สนใจของใคร ไม่ต้องการของเธอ เธอมา เธอเรา อยาก ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้แล้วใจ เธอดึงดูดขนาดนี้ ฉันไม่ได้เธอดียิ่งในใจเธอมาก ว่า เธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงบรรเลงร้องไป ฉัน หัวใจฉันนั้นไม่จำ ไป ที่ใคร ที่เธอไปบอกว่า เธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้เธอมาแบบไหน ก็จะดีถ้าเธอจะรักก่อนฉันยัง ไม่เข้าใจ ว่าใจจริงๆของเธอต้องการอย่างไร บอกฉันสักทีได้ไหม ก่อนจะรักของเธอจะรัก จะรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่เสียใจเสียน้ำตา มันเจ้าสิเป็นลูกดิน ก็บ่ได้เป็นแต่บุญได้ลง สวดทรง เอวเออลังงานสร้างภาคี วาสนา ก็ให้แล้วนะ ได้ไหม คนดีสิมีบุญบ่นอชาตินี้สิได้บายสี สุข ลำ หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี เอาหัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครองยึดมา ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายว่า ให้สมกับพี่หน่อยน้องที่เสียว่าเอา อ่ะจัดไปหนึ่งท่อน หาคำเว้าไป พิเศษให้สาวสวยและรวยบ้างค่ะ โอ้พี่ชายหนุ่มเชียงยอดลำขอบใจนะที่พี่เข้ามา มาควงนางน้อ ยอมกับเงินกาแม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต้อยต่ำหาเงินเดือนกันน้อยมากมีด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโกยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร ช่วยหน่อย เสียงคนเหนือแถลงเขาว่าเป็นเมียเขาผัวหาฝรั่งกันแล้วแต่เขาพอมีมีสตังค์ก็บ่ฮู้หยังก็พากันเว้าไป ฟังตัวฉันเลยเก็บเลยเก็บฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงเข้าไปยังคงมีแรงเธอแสงนั้นไป คืนที่เดิม อยากกับที่ที่เขาไปนั้นขอเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ใต้ท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย อาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไปแล้วหัวใจไม่ว่าง อยู่ไปแล้วหัวใจไม่ เด็ก ที่ นอนร้องเพลง หนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายต้องตามใจบ่ได้ อยู่บ้านนาป่าดอยเงียบวังห้วยบ่ได้เป็นพายยังคงจำศีลไม่ใช่ของเราของใจ เอาให้ปีไปว่าฉันยังคงนั้นเดียว อยู่ไปแล้วหัวใจแห้งเหี่ยว อยู่ไปแล้วหัวใจแห้งผู้สาวน้อยคนเดียวเดียวใจตัวเอง ไอ้โซ่ไอ้จอยไอ้น้อยไอ้มาละว่า ไอ้ตาโอเค ที่ไปเชื่อร้องหอผู้สาวคนใดผู้ใจละมาที่ไปเชื่อร้องหอผู้สาวคนใด หัวบ้านสูงสุดของนครลุยลา เบื่อเมืองกรุงเป็นคนเบื่อคนรวยคนเมืองหลวง อยากจะกลับบ้านนาลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองกาญฉันไม่เคยหลงไหล เวลานานไปหัวใจฉันคงแห้งลา ไม่มีใครใดจะฝังใจอยู่กับมัน ไม่มีใครใดจะฝังใจอยู่กับ เด็กกีตาร์เด็กกีตาร์ Keep on coming, take control. The one and only. Oh yeah, oh yeah, the one and only. Oh yeah, oh yeah, We'll just make history.
เพลงนะคะพรุ่งนี้เนี่ยร้องเยอะกว่าทั้งชีวิตที่เคยร้องมาเลยค่ะ ช่วยมาลุ้นไปด้วยกันหน่อยอยากให้มาร่วมสนุกด้วยกันนะคะ เชื่อว่าพี่ฟ้าคงมีเรื่องอยากจะคุยกับทุกคนเล่าเรื่องละครที่ไปถ่ายมานะเพราะมันเพิ่งจบไปก่อนหน้านี้อาจจะยังพูด
เออใช่ ไม่ใช่แค่พี่ฟ้าคนเดียว เราทั้งคู่เลยที่ไปถ่ายด้วยกัน จากตอนแรกนึกว่าจะได้ถ่ายได้เจอกันแป๊บเดียว สรุปได้เจอกันทั้งเดือนเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับพรุ่งนี้ใครที่อยากดูคอนเสิร์ตหรือว่ามาร่วมแสดงความยินดี อยากมอบ celebration ของขวัญต่างๆนะคะก็มาให้หรือว่ามาเจอพวกเราได้นะคะที่ MGI Hall พรุ่งนี้นะคะ งานเริ่ม 5 โมงเย็นสามารถซื้อบัตรหน้างานได้ หรือว่ากลุ่มปิดนั่นเองนะคะ ก็สามารถดูได้ทางเพจ Miss Grand Thailand นั่นเองนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะเป็นวงดนตรีนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ วงเดิม
เป็นวงของน้องสแน็ค
อนาคตจะเป็นวงของหนูค่ะ
อ๋อโอเค
ถูกต้องเอาอย่างนี้นะคะ ถ้าอยากให้วงนี้เป็นวงของหนูในอนาคตนะคะ ใครที่ฟังอยู่
ไม่ต้องทำตัวเวียนหัวว่าเป็นใจตัว โอ้ อยากจะให้รักใคร
เดี๋ยว แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ แป๊บนึงนะ
คนที่แข็งแรง
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
Loving you too much, so much, very much right now. ไม่รู้ว่าเธอชอบทำไมถึงยาก ฉันเชื่อได้ไหม รู้ไหมลองใจฉันดู รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย Don't you so sick and I hate to lie ไม่อยากเห็นน้ำตา my eyes. เพื่อคนที่แข็งแรง มาด้วยกันให้เธอดู อยากลองพบแค่ ใจจะมองรักแบบไม่
Loving you too much, so much, very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะยังไงถึงดาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมว่าใจฉันดี รักเธอมากเกินมากไป มากมาก Don't you so ฉันจะตาย แต่ tonight ไม่อยากจะน้ำตา my eyes ไหนใครรักได้บ้างโอเค